มีที่ไหนในโลก โชคดีเท่าบ้านของเรา มีที่ไหนสบายเท่าบ้านเรานี้
มีที่ไหนที่มี ศูนย์รวม
รูปแบบการจัดการศึกษาที่เราดำเนินอยู่ ก็จะเป็นการศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนแบบยั่งยืน เป็นความตั้งใจของผอ.และก็ชุมชน ที่เราจะเดินแบบนี้ เดินทุกวัน เดินแบบไม่หยุด เป็นการสืบสานงานของพ่อที่ทำตลอดพระชนมายุของพระองค์ท่าน เมืองบาง จะทำทุกงานของท่าน เพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้ศาสตร์ของพ่อ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
เป็นเทวดา อยู่บนฟ้าท่านคงสบายแต่ท่านเป็นเทวดาที่อยู่บนดิน
ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย
เมื่อพายุกระหน่ำ เหตุร้ายนั้นซ้ำเติมเรา ความทุกข์ร้อนบรรเทาถ้าท่านได้ยิน
ต้นนี้ให้น้ำมันไหมเนี่ย
ไม่ให้ครับเพราะว่า
รู้ได้ไงไม่ให้
ถ้ามันถ้ามันมี
เคยเอามาบีบแล้วเหรอ
ถ้ามันมีมันก็ต้องเนื้อมันอาจจะมันหรือว่าผลมันก็ต้องมีน้ำมัน อย่างเช่นลูกปาล์มลูกปาล์มก็มีน้ำมันครับ
เทวดา อยู่บนฟ้าท่านคงสบายแต่ท่านเป็นเทวดาที่อยู่บนดิน ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่ง ผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่าน
นี่คือการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ถูกไหม
ค่ะ
หนูได้วิชานี้ด้วยเปล่า
ดา
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ค่ะ
นอกจากภาชนะแบบนี้มันจะมีภาชนะอีกเยอะแยะมากมายที่ใช้ได้เป็นตลับเป็นอะไรเยอะแยะใช่ไหม
ค่ะ
เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหม ฐานนี้ได้อะไรตั้งเยอะแยะ ถ้าเราเรียนรู้ขยะ
คือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำ
ทำไมหมูต้องกินขี้วัวแห้ง
มีธาตุ
ทำไมต้องกินดินด้วย
เอ่อดินแดงค่ะ มีจุลินทรีย์ช่วยในการย่อยค่ะ
ส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย สิ่งที่ท่านสอนสั่งไว้ขอให้พวกเราทำตาม เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหนเพื่อให้พวกเรา สุขสบาย